สวัสดีจ้า เช้ามื้อนี้อากาศดีดีพี่น้อง อันลูกแล้วพาแม่มาแตะเช้ามันแดดค่อยบ่ฮ้อน อันมาเบิ่งอัน บักฟักทองบักอึบ้านเฮาหั่นน่ะอันที่อัน ปลูก ว่านปนป่าอ้อยเฮาน่ะอ้อยเฮาก็งามงามพี่น้องอันที่ว่าอันให้แปะ ภูพระบาทเฮาน่ะ เดี๋ยวว่าอีมาเบิ่งบักอึก่อนเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งนำกันเด้อ ก้อยว่าน่ะเขาพามา กระทั่งนั้นพูดอะพืชผัก เก็บบักอึบักหยังเบิ่งก่อนเด้อหน่วยเอาหน่วยน้อยมัน ไปไว้หนึ่งอันนี้ก็เอาลบไปอย่างฮือหรือว่าอีบ่เอาเทื่อ มันยังน้อยว่ะ เนี่ยเนี่ยโอ้ยายไหวปาดเบิ่งก่อนเด้อ <laughs> ซ่องเบิ่งอืม บางนั้นมันข้อหน่วยข้อหน่วย โอ้พี่น้องหน่วยนี่ก็ใหญ่ละเอาไว้แก่เป็นอย่าง อันซ้ำนี้ ซ้ำนี้มันมันนี่โบเป็นอันนั้นหว่ามันนี่โบ มันเป็นตะแกรงวะหรือมันเอาไว้แก่หึ โอ้ยยายใบกะสะอ่อนปาดไปนำก่อนเด้อ เลาะเลาะไปเบิ่ง โทษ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  อืม ยายไหวเลาะมึงก่อน เพราะว่าเราปลูกไก่บ้านมันก็อัน มันก็บ่นั่นเนาะจักว่าผู้ใดไปไปเดินมันมันบ่แม่นอยู่หม้อบ้านเฮาหั่นน่ะ อืม โอ้พันธุ์นี้ก็คือกัน พันพันนี้พันพันยาว อืมเนี่ยเนี่ยเอารถไปอย่างเฮือนยายไหวได้มาละควรมันใหญ่ใหญ่ อืม คันบ่พามา ซะว่าเอาบ่ได้บ่มาใด ที่จริงมันข้อหน่วย <laughs> ข้อหน่วยแล้วก็คือว่าลำโอ้เพียอีกอ่ะ โอ้ยายไหวเอาไว้เฮ็ด สุกลองมึงก่อนดอกเนี่ย อืมเอาเสี่ยงไว้ลองเบิ่งเนาะให้มันให้มันใหญ่ๆเบิ่งเนี่ยเลาะไปเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อค่อย ค่อยมาเบิ่งใหม่ อันนี้อุ้มนึง โอ้ เอออ้อยก็กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย อืมอ้อยก็กำลังขึ้น เพราะว่าคันบ้านหลายก็ได้อยู่แต่แต่เวลารถเขา รถรถเขาคูดนะมันได้คูด คือเอาบังอือไปแล้วบัดนี้เขาให้เป็นย่านเป็นย่านนี่เขาอาศัยเวิงนะท่านเขาสับหญ้าเอา อาศัยได้กิน บักอือว่าเส้นท่านใส่หลายให้มันเอาหญ้าบ่ไหว โอ้ ยายไหวดีใจขอให้ คันคันขวนใหญ่ๆให้เอาไว้เอาแนว เนี่ยอันคันขวนน้อยเอาเอาได้โลดเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยโอ้ขวนน้อยๆเนี่ยถ้าหน่วยมันงามๆนั้นท่านเขาค่อย เอาไว้ เฮ็ดพันธุ์มัน โอ้โหเออหน่วยนี้เอาไว้ เอาไว้ลองเบิ่งเนี่ย เออ เอา เอาไว้ เอาไว้มัน มันใหญ่ลองเบิ่ง อืม มัน มันทั้งเป็นมาเป็นเรื่อยๆเพื่อพี่น้องเอ๋ย มัน เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นบักอึน้ำหมอกค่ะนะ โอ้ยายไหวจะแม่นสวย <laughs> เขาพามาแล้วซื่นใจ เออเลาะ เลาะบึง ซื่นใจว่ามันนั้น ที่จริงมัน มันเป็นลายเป็นนั่นน่ะ เป็น เป็นข้อหน่วยข้อหน่วยแล้วก็ทั้ง มันอยู่ไกลบ้านคือว่าล่ะ อืม ได้กินเท่าใดก็เอา เด่นหน่อยน้อยนี่ก็เอาแล้วล่ะอื้อได้มาละ เพราะว่ายายไหวกระตาบุดี เรียกว่า เออ อันใดแปะ แปะปลายมันยังเสียเสียอันคันแปะปลายสิ้นแปลว่า แปลว่ามันอีหน่วยบ่ใหญ่ถ้าหน่วยใดแปะกกคัน แปะเงามันนะเขาเอาไว้ มันมันจะเลี้ยง เลี้ยงได้หน่วยใหญ่ อืม สมบึง หน่วยนั้นหน่วยนี้อืมเนี่ยสะเอาโลดเนี่ยสะเพราะว่ามันมันหน่วยปลายมันที่สุดปลายมัน คันด้วยได้ยุ่งเงามันท่าน อย่าฟ้าวเอา ว่าไปสมสุเขือเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อลังเทื่อมันก็บ่งว่า เป็นหน่วยซำใดซำใด ย่างไปเบิ่งก่อนเพราะว่า ลูกว่าเฮ็ดสามพุ่มหนึ่งสองสามจ้ะไปสมเบิ่งก่อน ว่ามัน มีจักพุ่ม โอ้ บรรยากาศบ่ฮ้อนพี่น้องพุดาภูพระบาทเฮาขาวงามพุดาบรรยากาศ โอ้ แล้วก็ตะเวนกำลังขึ้นพุดาพี่น้อง ตะเวน ตะเวนรับบ่ฮ้อนพอดี บรรยากาศดี อืมพุ่มนี้อีมีหน่วยให้ บ่ เพราะว่า ก็คือว่าล่ะมัน มันเฮาบ่ได้อยู่ไกล คิดว่าจากหมู่บ้านมาหาให้นี่ประมาณยี่สิบโลพุดะ
อืม
หรือสิบ สิบกิโลบอก จ้าเดี๋ยว เดี๋ยวไหวดู ก่อนโอ้อันนี้หน่วยใหญ่พี่น้อง โอ้เครือนี้มันอยู่ อยู่ไหน <laughs> โอ้นี่เอาไว้เนี่ยเพราะว่ามัน เออมันอยู่เงา อะไรเดมันอยู่เงากกจ้ะจ้ะจ้ะ เนี่ยเอาไว้มันจะใหญ่เนี่ย เออ นี่เด้อีกกับพี่น้องโอ้เออเอาไว้เอาพันมัน ถือแค่นั้นนะโอ้นี่นี่นี่นั่นน่ะ นะฮักขึ้นมาเทบตองอันนี้มัน นี่มันปลายมันเอาได้โลดเนี่ย อืมเอาเดี๋ยวไหวเอาได้โลด ไปแบ่งกันกิน ได้เขาได้พามา แล้วพามา อันบ่ต้องเอาอันนี้เอาไว้ เอาไว้เอา เอาแนวมันเอาให้เป็นหลายๆเด้อโอ้ปุ่ม ปุ่มใดโอ้อันนี้จะเป็นดอกใหญ่ดี มันงามมันขาวนะ มันเหลืองมันเหลือง อืม ยายไหวเบิ่งก่อน <laughs> เออ อันเลือกเบิ่ง หน่วยใดเปะ เปะเงา เงาใหญ่มาทั้งกะ ที่มันหน่วยเป็นตาใหญ่นะก็บ่ต้องเอาโอ้อืมยายไหวเอาโลดอันเนี้ย เออคันหน่วยใดเป็นตาบ่ใหญ่หลายกะเอาโลดอะซะเด้ อือจ้ะ เอาเอาเอาโลดไปหนึ่ง คันหน่วยใดที่มันสมบูรณ์ สมบูรณ์ที่ที่มันที่เป็นพันธุ์นะนะนี่เด้อีกนะโอ้เอาไว้ดอกเนี่ยลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ เดี๋ยวพอมันอยู่พุ่มมันอยู่เงาใหญ่ มันอยู่เงาเนี่ยอีกอ่ะอันนี้ อันนี้เอารถไปอย่างหรือว่า ได้มันคือ เนี่ยเอารถไปอย่างมันคือควรน้อย คันควรน้อยนี่ฮัน มันมันกับโบแก่หลายนะแม่นแก่มันก็ซ้ำถ้วย ซ้ำอย่างเนี่ยถ้ามันสมบูรณ์นี่ฮันคันแก่นี่มันอีใหญ่ใหญ่บักใหญ่อะโอ้อันนี้ฮัน เอารถไปอย่างเอาลงเบิ่งอู้ โอ้ยายไหวเลยเอาพูดอะ งามงามเลื่อมเลื่อม อ่อนๆโอ้ ดีใจ ได้มาเห็นเขาพามา พี่น้องมึงฟุ่มนั้นอีกเด้อบัดเนี่ย โอ้ยมีแต่อันสวยๆสวยๆ อันนั้นนั้นเอาแก่นั้นเอาไว้หัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหน่วยนั้นเอาไว้ก่อน เพราะว่ามัน มันใหญ่ อืม โอ้พี่ก็คือการที่มันไกลแล้วนะ มันไกลหนทาง <laughs> ว่าสรุปมัน อืม เอาไว้เอาไว้นี่ก่อนมันไกลหนทางคน ไม่ได้เที่ยว แม่น อันนี้เบิ่งก็เด้อว่าหน่วยใดเป็นตา เอาไว้เอาพัน หน่วยใดเป็นตาเอากิน ที่มันที่มันอีสุดนะนะ ที่มันอีสุดบ่ใหญ่ขึ้นหลายหั่นกะ เอาไปนึ่ง หรือไปแกงก็ได้พี่น้อง เคย มันจะเป็นธรรมชาติ เอออันนั้น หน่วยได้สมบูรณ์ เอาไว้ อืม บักอึน้ำหมอกโอ้คันแม่นได้ คันแม่นมีผู้เสียยานี่ อันให้เป็นเบิงนี่ เอา ใส่เบิดให้นี่โอ้ย ยานได้แก่เป็นคันรถพี่น้อง อันที่ว่าไข่อันบะอื้ออ่อนก็ได้สิก็ เออ อืมอันนี้มันควรใหญ่อยู่ เอาเอาไว้ลองเบิ่งก่อนเนี่ยเนี่ยพูดอะ โอ้เนี่ยเนี่ยแม่ว่าอย่าไว้ลองเบิ่งเพราะว่ามันมันควรใหญ่มันเลื่อมมันเลื่อมใหญ่ๆแล้วไหม มันทรงเป็นตะใหญ่ มันทรงเป็นตะใหญ่เลือกเอาที่ว่า แนวของเขาคัน อันใดเป็นตะเอาค่อยเอา คันว่าหน่วยนี่ล่ะเอาไว้แก่สิกะใดผู้ใดยังจ่อหน่วยพุ่นพี่น้องผู้ใดยังจ่ออยู่ ยังยังค่า ไข่เป็ดไข่ไก่นั่นก็ อันนี้ อันนี้ควรน้อยเอารุ่นล่ะ คันควรน้อย ควรน้อยเห็นเพราะว่ายานมัน อืม อืมนี่ก็เอาเพราะว่าควรน้อยยานมัน มันมันก็บ่ใหญ่หลายดอก คันเฮากินอ่อนๆมันก็ แซ่บดี พุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อ ฟักทอง อ่อนๆพุ่นน่ะ <laughs> อันยายไหวให้หลุด ให้หลุดแล้วอุ้ยสะอ่อนไหลพุ่นน่ะโจมก็บ่นักพี่น้อง <laughs> โจมก็บ่นัก กดไลค์กดแชร์ให้ยายไหวเด้อ บ๊ายบายยายไหวพาแซ่บเด้อ อาหารดีๆจะค่อยไปเบิ่ง ไว้เฮ็ดหยังนะ โอ้ย สวยมากลูก